สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะมาแนะนำชุด kit มีโอนูโวรุ่นเก่านะครับ ใส่ฟีโน่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบเรดเดอร์ไซส์100ขนาด 58 มิลนะครับ เป็นลูกของอาร์ตนะครับ ยี่ห้ออาร์ตนะครับ ก็ คือง่ายๆคือลูกสูบตัวนี้คือ ยี่ห้อเดียวกับ ที่ผลิตของแท้ให้ศูนย์นะครับ เป็นลูก 58 มิล เป็นลูกเรดเดอร์นะครับ หนึ่งลูกก็เป็นไซส์100เดิมๆมาก็จะเป็นหัวเรียบนะครับมาปาดหัวแล้วก็หลบวาล์วโซนิกนะครับ เพื่อใส่กับชักเดิมมีโอนะครับ ก็ตัวลูกสูบก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราปาดลงไปมิลครึ่งนะครับ ตรงหัวตรงนี้ตรงที่ taper ลงมานะครับ ปกติหัวเขาจะตรงแบบนี้นะครับ ก็จะ ปาดลงมาเพื่อให้ ลูกสูบไม่เลยขึ้นมาจากปลอกนะครับ แล้วก็ปาด ตัวสลักนะครับ เพื่อหลบกับการสูบแล้วก็กระโปรงที่มันยาวนะครับ สลัก 15 นะครับ ใส่ตรงรุ่นได้เลยไม่ต้องแปลงนะครับ ใส่ก้านเดิมได้เลยนะครับ ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อแต่งขนาด 58 มิลนะครับ ปลอกหนา 61.5 นะครับ เบียดแข้งเดิมเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้อง เจียแต่งแข้งเพิ่มนะครับ ก็เสื้อแต่งของใหม่นะครับ 58 ควานเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแหวนลูกสูบนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ใส่ลูกสูบมาของอาร์ตนะครับ แหวนมี 1 ชุดนะครับ แล้วก็มีสลักกิฟล็อกนะครับ มีแคมแต่ง 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวมีหัวเทียนนะครับ ไปมองแคมแล้วก็ไปหยิบหัวเทียนซะงั้น ตัวหัวเทียนตัวนี้เป็นหัวเทียนยาวนะครับของบอสนะครับ หัวเทียนโซนิกนะครับ เพราะว่าฝาสูบตัวนี้เป็นวาล์วโซนิกนะครับ เป็นฝามือสองพ่นทราย แล้วก็เชื่อมหลอดตรงทำวาล์วโซนิกนะครับ หัวเทียนเราก็เชื่อมใส่หัวเทียนโซนิกไปให้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปิด port แล้ว ไอดีเสียนะครับอันนี้ไอดี ไอเสียก็เปิดแล้ว นะครับ พร้อมใช้นะครับ เปิดก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกตัวนี้นะครับ หลอดตรงนะครับตัวนี้ ให้ดูตัวหน้าหลอด ประมาณนี้นะครับ กดขอบ 58-59 มิล ปาดหน้าเรียบใบวาล์วก็จะเป็นแบบ CNC นะครับ มีประเก็นฝาทองแดง1แผ่นมีสปริงวาล์วตัวในนะครับให้นะครับเอาไปใช้กับตัวนอกเดิมนะครับแล้วก็อัดตัวนี้เข้าไปเป็นตัวในนะครับวาล์วก็จะ ไม่ลอยสปริงก็จะมีความแข็งเพิ่มขึ้นนะครับใน ใส่เพิ่มจากของเดิมปกติของเดิมจะมีสปริงแค่ตัวนอก2ตัวนะครับก็ใส่ตัวในเข้าไปนะครับ มีประเก็นดินเสื้อแท้ประเก็นบนให้นะครับ ชุดนี้ราคาที่ 5,400 บาทนะครับ ท่านใด สนใจอยากที่จะสั่งสินค้าติดต่อเข้ามาได้ใน Facebook Pethmotor นะครับเบอร์โทรแอดไลน์ได้ตามนี้เลยนะครับ